การจับกุม แก๊ง ลักขบวนการลักลอบขนคนข้ามแดนนะครับ ซึ่งกอง หน่วยงานหลักที่ใช้ในในงานนี้ก็เป็นกองกำกับการสองกองบังคับการปราบปรามนะครับ ครับ สำหรับเคสนี้นะครับเป็นนโยบายของทางรัฐบาลนะครับแล้วก็ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะครับท่านท่านผบ.และท่านดำรงศักดิ์เนี่ยได้เน้นย้ำมานะครับ เรื่องการ ควบคุมคนที่ ลักลอบเข้าแดนนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับ จากจากที่ทุกท่านได้เห็นตามสื่อหรือว่า จากสบคนะครับก็จะจะเห็นว่ามีคลัสเตอร์หนึ่งที่ เรียกว่า มาจากบ่อน ในประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับ ผมผมกล่าวอย่างนี้ว่า คือเท่าที่เราเท่าที่ทุกคนทราบนะครับมันจะมี บ่อนคาสิโนเนี่ยอยู่ตามบริเวณชายแดนประเทศไทยตามประเทศเพื่อนบ้านต่างๆนะครับ คนพวกนี้เนี่ย มีคนไทยไปทำงานอยู่เป็นจำนวนมากนะครับแล้วเขาก็ ถ้าเกิดเขาเข้าควอรันทีนสิบสี่วันทำให้เขา ทำงานไม่สะดวกนะครับเขาก็เลย มีขบวนการที่มารองรับพวกนี้นะครับ ก็คอยขนคนเข้าออกซึ่งซึ่งเรามองว่ามันเป็นปัญหาที่มันกระทบต่อสถานการณ์โควิดในบ้านในบ้านเรานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยได้ ได้ดำเนินการมาตลอดนะครับ ทางท่านผบ.นะครับก็ได้ตั้งคณะทำงานขึ้นมานะครับเรียกว่าคณะทำงานสืบสวนปราบปรามเครือข่ายการทำความผิดเกี่ยวกับคนต่างด้าวที่หลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายนะครับ โดยท่านดำรงศักดิ์เป็นหัวหน้าคณะนะครับแล้วก็ผมก็เป็นหนึ่งในทีมงานนะครับ ก็ได้ใช้กำลังของกองปราบนะครับเป็นเป็นกำลังหลักในการ ไปจับ ทุกชายแดนทั่วประเทศนะครับไม่ว่าจะภาคเหนือ ตะวันตกตะวันออกภาคใต้นะครับเราก็ จัดสรรกำลังลงไปตรวจสอบควบคุมอย่างเคร่งครัดนะครับ ที่ผ่านมาก็ได้จับกุมผู้ต้องหามาแล้ว ในเรื่องพวกนี้นะครับประมาณสองร้อยคดีนะครับผู้ต้องหาทั้งหมดประมาณห้าร้อยราย นะครับมี เครือข่ายที่สำคัญอยู่อยู่หลายเครือข่ายนะครับก็มีพื้นที่จังหวัดเชียงรายบ้างนะครับ ก็เป็นพวกลักลอบเข้าตามช่องทางธรรมชาติอะไรต่างๆนะครับเราก็จับได้ หลายหลายกระบวนการนะครับ พร้อมของกลางยึดรถยึดอะไรมานะครับ ส่วนสำหรับเคสนี้นะครับเป็นเคสที่บริเวณพื้นที่อรัญญประเทศนะครับ ซึ่งจากการสืบสวนเนี่ย หลังจากที่เราเราได้ข้อมูลจากสบคมานะครับ เราก็สืบสวนพบว่าขบวนการที่เอาขนคนเข้าออกตรงอรัญไปที่ประเทศกัมพูชาเนี่ย มีอยู่สามขบวนการใหญ่ๆนะครับ อันนี้เราก็ไปโฟกัสที่ที่เราเจาะข้อมูลได้ก็คือหนึ่งขบวนการที่เราจับไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราไม่อยากที่ผ่านมาเราก็จับหมดนะครับ เคสนี้เราเน้นอยากจะถอนรากถอนโคนนะครับเราก็เลยใช้วิธี วิธีการ ล่อซื้อนะครับโดยการส่งคนไปเข้าและออกประเทศใช้บริการของเขานะครับ ก็พบว่าเขาให้บริการเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับ คนไทยก็ประมาณ ห้าหกพัน นะครับคนต่างชาติประมาณ หนึ่งหมื่น บวกลบนะครับ วิธีการของเขาเนี่ยก็คือหลังจากที่เรา จ่ายเงินให้เขาเสร็จ เขานัดเราไปแถวแถวในตัวเมืองอรัญอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เจอกันอาจจะ ปั๊มน้ำมันเซเว่นอะไรก็แล้วแต่นะครับพอรวมตัวกันปุ๊บก็จะส่งรถมารับ รถมารับก็จะพาไปอยู่บริเวณชายแดนในอำเภอหนึ่งนะครับ ที่อยู่ขอบชายแดนประเทศนะครับแล้วก็ไปอยู่เป็น บ้านพักหรืออาจจะเป็นเพิงหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับให้ไปพักชั่วคราวนะครับ พอตกดึกๆก็จะมีคนพาเดินเดินเท้านะครับข้าม ไปประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับ พอถึงปลายทางก็จะมีคนต่างคนในประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเป็นกองกำลังอีกชุดหนึ่งนะครับมารับ เราไปเข้าขนำหรือเข้าบ้านพักชั่วคราวเหมือนกันนะครับ พอเช้าวันรุ่งขึ้นก็จะมีรถไปส่งที่หมายไม่ว่าจะเป็นปอยเปตหรือ อาจจะเป็นในเมืองตามเป้าหมายของของผู้ใช้บริการ นะครับ อันนี้เราก็ส่งส่ง สายลับเข้าไปเลยแล้วเราก็จัดการบันทึกทุกอย่างนะครับไม่ว่าบุคคลที่เกี่ยวข้องรถที่เกี่ยวข้องนะครับ สถานที่ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเราเราเก็บข้อมูลหมดแล้วเรามาตั้งเรื่องทำสำนวนที่กองปราบนะครับ ออกหมายจับไปแล้วทั้งหมด ห้าหมาย นะครับห้าหมายจับไปแล้วสี่หมายนะครับ ทั้งนี้ได้หัวหน้าขบวนการมาด้วยนะครับก็คือหนึ่งในหนึ่งในสามที่บอกว่ามีสาม สามขบวนการใหญ่ๆ ก็จับได้ทั้งหัวหน้าและลูกน้องนะครับ ตัวลูกน้องเราตรวจสอบประวัติเนี่ยก็มีประวัติโชคโชนนะครับไม่ว่าเรื่องยาเสพติดอาวุธปืนอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็จากการสืบสภาพก็ เป็น กลุ่มที่มีมีรายได้เยอะนะครับคือทั้งตัวหัวหน้าและลูกน้องเนี่ยก็ ใช้ใช้เงินกันอย่างฟุ่มเฟือยนะครับก็ ก็ เราก็ได้ถอนรากถอนโคนไปหนึ่งกระบวนการนะครับก็จะขอเรียนว่า เรายังไม่หยุดนะครับเราก็จะจะตรวจสอบสืบสวนต่อไปนะครับว่ามีกระบวนการอื่นอีกหรือไม่นะครับก็จะกวาดล้างให้หมดครับ ขอบคุณครับ ใครมีอะไรสอบถามไหมครับ
เอาเรื่องนี้ก่อนเปลี่ยนไปครับ
ครับรถของกลางอยู่ข้างล่างนะครับ ยึดมาประมาณสี่คัน
ขออนุญาตสอบถามเรื่องอื่นได้ไหมครับ
ครับ
เรื่องเรื่องปืนเถื่อนล่าสุดเรื่องของปืนข้าราชการตรงนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็จากที่เราตรวจสอบมาเรายึดปืนมาได้ร้อยกว่ากระบอกนะครับทั้งหมดก็มีปืนอาวุธสงครามบ้างมีปืนสั้นบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็มีมีเป็นพบเป็นปืนราชการเราก็ทำตามกระบวนการครับพนักงานสอบสวนได้ทำหนังสือไปถึงต้นสังกัดที่เป็น เจ้าของอาวุธปืนนั้นผู้ครอบครองอาวุธปืนนั้นนะครับเพื่อให้เขาตรวจสอบ แล้วหลังจากที่เขาตรวจสอบเสร็จเขาจะส่งกลับมาหาเราอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไงถ้า ถ้าพบว่าเป็นความผิดก็ต้องดำเนินดำเนินการตามกฎหมายตามระเบียบต่อไปครับ
อันนี้จะเป็นโทษวินัยหรือว่าโทษคดีอาญาครับ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอฟังข้อเท็จจริงก็ทั้งสองอย่างครับถ้าผิดวินัยก็เอาวินัยถ้าผิดอาญาก็เอาอาญาครับ
จำนวนทั้งหมดสิบแปด
สิบแปดกระบอกครับใช่ครับ
ครับ
ใครมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับทีมงาน ครับเรื่องรถอยู่ข้างล่างนะครับก็เรียนเชิญไปดูรถที่ใช้เป็นพาหนะในการนำคนขนข้ามข้ามประเทศตามเขาเรียกว่าช่องทางธรรมชาตินะครับก็คือไม่ผ่านด่านตมนะครับ เป็นการหาพื้นที่เนี่ยมันมัน มันเป็นธรรมชาติก็สามบางจุดเราก็เดินเท้าได้บางที่ก็มีน้ำกั้นหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับสำหรับจุดนี้เป็นเป็นจุดที่ใช้เดินเท้าครับ ส่วนรถเนี่ยใช้ในการไปส่งไปถึงจุดที่ใกล้เคียงแล้วก็รับนะครับ นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ